เวลาที่น้องเจอเลขชี้กำลังเป็นลบทำให้เป็นบวก แสดงว่า i กำลังลบหนึ่งตัวเนี้ย ตบลงมา ตบลงมามันจะเป็นหนึ่งส่วน i กำลังหนึ่ง i กำลังสองก็มองเหมือนกัน น้องก็ตบลงมาเป็นหนึ่งส่วน i กำลังสอง เห็นไหมแต่จริงๆมันมีไปเรื่อยถึงกำลังสิบอะไรนะ ลบสิบหก แสดงว่าตัวถัดจาก i กำลังลบสองอ่ะมันก็จะเป็น i กำลังลบสาม แล้วน้องก็ตบลงมาเป็นหนึ่งส่วน i กำลังสาม แล้วถัดจากลบสามมี เขาเรียกว่า i กำลังลบสี่น้องก็ตบลงมาเป็นหนึ่งส่วน i กำลังสี่ พอตบขึ้นตบลงเลขชี้กำลังสลับเครื่องหมาย ทีนี้พี่ขอเขียนแค่สี่ตัว เพราะว่าอะไร เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ย ไอ้เจ้าหลักการของค่า i กำลังเยอะๆเนี่ย เวลาน้องจับ i กำลังหนึ่ง i กำลังสอง i กำลังสาม i กำลังสี่คือสี่ตัวบวกกัน มันจะได้ศูนย์ เพราะว่า i ตัดกับลบ i ลบหนึ่งตัดกับบวกหนึ่งมันจะได้ศูนย์ แสดงว่าหลักการเวลาน้องเจอ i กำลังหนึ่ง i กำลังสอง i กำลังสาม i กำลังสี่บวกกันสี่ตัวมันจะได้ศูนย์ ทุกๆสี่ตัวบวกกันได้ศูนย์ ทันใช่ไหม ทีนี้พี่ก็เลยไม่แน่ใจว่าอีก้อนเนี้ยได้ศูนย์เพราะว่ามันเป็นตัวส่วนมันไม่ได้หน้าตาเหมือนกัน พี่ก็เลยลองหาแค่สี่ตัวก่อนว่ามันเป็นใครมันเป็นหนึ่งไหมหรือมันเป็นศูนย์ไหมเพราะว่าอีสี่ตัวถัดไปมันจะก๊อปปี้ตัวมันจะซ้ำแหละ ทันเนาะ เพราะฉะนั้นพี่เล่นเลยนะ จะคนแรกก็หนึ่งส่วน i ก็ติดไว้หนึ่งส่วน i i กำลังสองได้ใครนะลบหนึ่ง น้องจะเป็นบวกหนึ่งส่วนลบหนึ่ง i กำลังสามตัวนี้ก็เป็นลบ i ก็เป็นบวกหนึ่งส่วนลบ i ซึ่ง i กำลังสี่ได้หนึ่ง ทีนี้พี่ขอดันได้ปะเออดันลบหนึ่งอ่ะขึ้นไปเพราะว่าลบมันดันไปข้างบนได้แสดงว่าเราจะได้เป็นหนึ่งส่วน i แล้วก็ลบหนึ่งส่วนหนึ่งก็คือหนึ่ง คนที่สองก็ดัน i ขึ้นไปได้เอ้ยตัวนี้ดันลบหนึ่งขึ้นไปได้ มันก็จะเป็นลบหนึ่งส่วน i คนที่สามคนนี้ก็เป็นเลขหนึ่ง หนึ่งส่วนหนึ่งก็คือหนึ่ง น้องออปะ มันได้ใครพอดี ศูนย์เหมือนกันเพราะ หนึ่งส่วน i ลบหนึ่งส่วน i ตัดกันลบหนึ่งกับหนึ่งได้ศูนย์ เราก็เลยได้ข้อสรุปใหม่แต่ไม่จำเป็นต้องจำนะไม่จำเป็นต้องจำนะตัวหลักที่พี่จำคือพี่จำคนนี้ แสดงว่าไอ้หนึ่งส่วน i บวกหนึ่งส่วน i กำลังสองบวกหนึ่งส่วน i กำลังสามบวกหนึ่งส่วน i กำลังสี่ไปเรื่อยๆมันจะได้ศูนย์นั่นเอง อ๋อเนาะแต่ข้อนี้ไม่ได้ตอบศูนย์นะน้องดูดีๆ เพราะว่าถ้าพี่เขียนแจกแจงให้น้องดูแบบอ่าเขียนแจกแจงให้น้องดู น้องจะพบว่าคนแรกคือเลขหนึ่ง ถัดไป i กำลังลบหนึ่งก็หนึ่งส่วน i ตามโจทย์นะ ถัดไป i กำลังสองก็หนึ่งส่วน i กำลังสอง i กำลังสามก็หนึ่งส่วน i กำลังสาม i กำลังสี่ก็หนึ่ง i i กำลังก็หนึ่งส่วน i กำลังสี่ ถัดไปอ่ะมันจะเป็น i กำลังลบห้า ซึ่งมันก็คือหนึ่งส่วน i กำลังห้าแล้วเวลาเราเจอเลขชี้กำลังเยอะๆให้เอาสี่หารเพราะวนทุกสี่ตัวแล้วตอบตัวเศษห้าตั้งหารด้วยสี่เหลือเศษหนึ่ง สี่ หนึ่งใช่ไหม พอเหลือเศษหนึ่งตอบ i กำลังตัวเศษได้เลยนี่คือหลักการก็ i กำลังหนึ่ง แสดงว่าไอ้เจ้า i กำลังหกอ่ะ i กำลังลบหกอ่ะมันก็ตบลงมาเป็น i กำลังหก พอเอาสี่หารสี่หนึ่งสี่เหลือเศษสอง น้องก็จะเริ่มออกแล้วว่าเอาเฮ้ย เดี๋ยวมันก็จะวนกันทุกสี่ตัวทุกสี่ตัวใช่ไหม มันก็จะไล่ i กำลังหนึ่ง สอง สาม สี่ i กำลังหนึ่ง สอง สี่ไปเรื่อยๆทุกสี่ตัว แล้วเราคุยกันแล้วว่าทุกทุกสี่ตัว บวกกันที่ศูนย์ ไอ้สี่ตัวถัดไป ก็ได้ศูนย์ ไอ้สี่ตัวถัดไปก็ได้ศูนย์คำตอบก็คือ มันศูนย์เหรอพี่ มันขึ้นอยู่กับคนสุดท้าย ว่าคนสุดท้ายอ่ะ มันลงท้ายด้วย i กำลังสี่ไหมถ้ามันลงท้ายด้วย i กำลังสี่มันจะมารวมกับกลุ่มของมันไอ้สามคนแรกแล้วมันจะได้ศูนย์เพราะกลุ่มของมันมีสี่คนสี่คนรวมกันได้ศูนย์อ๋อใช่ไหม ทีนี้พี่ก็ต้องดูคนสุดท้าย ว่ามันคือใคร คนสุดท้ายของพี่เนี่ย เฮ้ย iPad ค้างว่ะอ่ะไม่เป็นไรพี่จำได้คนสุดท้ายอ่ะมันคือ i กำลังลบสิบหก ทีนี้ไอ้เจ้า i กำลังลบสิบหกเนี่ยมันก็คือหนึ่งส่วน i กำลังสิบหก แล้วพอสี่หารถ้าสี่หารแล้วลงตัวมันคือ i กำลังสี่แค่สี่ สี่ สิบหกมันคือ i กำลังสี่ หนึ่งส่วน i กำลังสี่ แสดงว่าคนสุดท้ายอ่ะ มันก็คือ i กำลังสี่ ซึ่งไอ้หนึ่งส่วน i กำลังสี่มาจาก i กำลังลบสิบหก อ๋อนะ แล้วน้องรู้ไหมว่าก่อนหน้า i กำลังสี่ มันก็คือ i กำลังสามซึ่งมาจากกำลังลบสิบห้าแล้วมันก็จะไปเจอกับกลุ่มของมัน เพราะว่าทุกๆสี่คนน่ะแม่งรวมกันที่ศูนย์อ๋อใช่ปะแม่งรวมกันที่ศูนย์ ผลสรุปคือ มันจะศูนย์ศูนย์ศูนย์ไปเรื่อยๆถูกต้องไหมก็กลายเป็นว่าศูนย์บวกศูนย์บวกศูนย์บวกศูนย์ไปเรื่อยแสดงว่าทั้งก้อนชมพูชมพูเนี่ย ได้ศูนย์แต่อย่าลืมนะ ข้างหน้ามีหนึ่ง เพราะฉะนั้นหนึ่งบวกศูนย์น้องก็เลยตอบหนึ่งนั่นเองจบ